หันกะสามสี่บอกอ้อมปอกอยู่ขั้วอยู่หันกะบ่แม่นหน่อยๆจังไดจังบ่พากันดูแลยุ่งยายนี่ก็เจ็บเจ็มอยู่นี่มึงล่ะบักลูกเขยนี่
โอ้ย งอนฝนมาอีกแล้วเมื่อไรก็มีแต่ฝน
บักเขียบบ่สุกบ่เฒ่า
จืดเจอะเจอะตะมันบ่สุกแล้วมันมาสิท่านกะหลอกกะนาย
โอ้ย แม่
ไม่หยัง
ข่อยยอมยอมแย่งซุมื้อนี่
เป็นอีหยังอีก
ตั้งแต่แม่เฒ่าข่อยไปรับเป็นอสมมานี่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเบิด
อืมเรากำลังเห่อตำแหน่งใหม่เน่าเนอเจ้าก็สร้างว่า
โอ้ย ข่อยว่านั่นบ่คันแม่นมาแถวนี้เขาว่าข่อยสิได้กลัวเบิดอยู่ดอกโอกแองนำหมู่นี่
ไม่อีหลีนั่นแล้วขันมานี่ขอยอยากจะได้ความหมดองค์น้ำข้วยกินบุญแล้ว
โอ้ยอย่าให้ออกมาเด้อ
อุ้ย
ข่อยย่านข่อยได้ตีแม่เฒ่าคันออกมา
ตรงชิ้นขนาดได้มือว่าดาข่อย
ด่าว่าจะได้อีก
น้ำในห้องน้ำเพิ่นว่ามันมีลูกน้ำยุ่งไล่เพิ่นว่า คุ้มไม่ค่อยล้างอ่างไม่ค่อยกำลังล้างมือว่านนี่แหม่
อ้ายข่อยว่าแล้ว ขันมาพ่อสานี่คักแข้งแล้วข่อยว่านี่
พยานโตลงไปตรวจลูกน้ำยุ่งไล่น้ำสายอยู่ดอก
พูดบ่ได้ข่อยเป้าหยายงัวก่อน
ไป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 
บ่ได้ได้นี่สิมาหาเบิงยุ่งลายนะหมูนี่แหม บักลูกเขยนี่มันหูจักความ โองความไหบ่นี่แหม อุ้ยเป็นเจ็บเจ็มเลยยุ่งนี่แหม มันอยู่จังไดมันจังบ่ความโองความไหนี่ อุ้ยเมนเบิดนะหมูนี่ มึงมึงบอนี่กะบ่หยอกอยู่หันกะสามสี่บอกอ้อมปอกอยู่ขั้วอยู่หันกะบ่แม่นหน่อยๆจังไดจังบ่พากันดูแลยุ่งยายนี่เป็นเจ็มๆอยู่นี่มึงล่ะบักลูกเขยนี่ น้ำบวกหมูนี่ก็มีแต่ยุ่งลายนี่นี่นี่มันเฮ็ดจังไดนออยู่นี่เหรอ โอ้ยมึงละอีลูกสาวกับบักลูกเขยนี่มึงบ่ฮู้บอกว่ากูได้ตำแหน่งใหม่นี่มึงอย่ามาปล่อยให้ยุ่งขึ้นหลายเอากระดักกระดอแถวน้ำหมูนี่
แม่นอีหยังเรามาหากับแม่นโจมาโลดเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้
โว้ยมึงเฮ็ดจังไดมึงจังบ่ฮู้ขวมโองขวมไหนะหมู่นั่นแหม
เอ้า ข่อยว่าแล้ว
ความจังไหนกันน้ำให้งัวให้ควายแม่
โอ้ยให้งัวให้ควายเขาก็ให้ล่างให้เซอตัว ยุ่งไล่มันสิออกอาละวาดเบิดนี่
โอ้ยอาละวาดกับไผที่มานอนกกอยู่ท้องหน้านี่เนาะเจ้าก็สร้างมา
อุ้ยกะจะสิเฮ็ดจังซั่นติมันบ่เป็นนิสัยอยู่ไสเฮาก็งมกะขวม
ว่าแล้วอย่าให้ออกมา
จะเป็นโพดนะเจ้าเนาะแม่ คอยเราก็ที่ว่าเจ้าตั้งแต่มือว่านแล้วได้ตั้งแต่โตรับตำแหน่งใหม่มาคุณแม่อสมอนี่
โอ้ยสิมาเว้าแม่จังไดเพิ่นให้มาเฮารักษายุ่งไล่นี่ซอยกันมันสิกัดลูกกัดหลานซะเฮาแหมบ่ได้เลือกหม่องใด มองเจ้าของอยู่
มันกะโพ ด
มองเจ้าของอยู่เจ้าของเศร้ามองใดกันเก็บความเบิดตัวกระโปกกระแป้งเพิ่นว่าจังสั่นเพิ่นอบรมมา
อันใดก็พ่ออารมณ์อร่วยกับอารมณ์อร่วยแน
โอ้ย่มันอารมณ์มันรวยบ่ได้ได้อยังสิเว้าจังสั่นมันเป็นนิสัย
นี่บ่ อย่าปากแห้ง เดี๋ยวเพิ่นสิให้ข่อยไปงุ่มโปย่างอีก
โอ้ยนั่นแห้งหลาย
นั่น
นั่น
อุ้ยไปก่อน
บ่ได้กรีดจักว่าใดมือเตะเออเออได้มึงไปงุ่มเลยกระโปย่างนั่น
โอ้ยจะมันจะบ้าอำนาจเนาะว่าแต่ได้เป็นแมวสมามันต้องคักว่าอย่าแค่เฮ็ดผู้เดียวเจ้าหรอกเขาไม่เฮ็ดน้ำเจ้าดอกเฮ้ย
ห่วยจะเว้าจังสั่นตัวมันต้องให้ความร่วมมือตัวงานหยังก็บ่ให้ความร่วมมือมันบ่เจริญได โอ้ยจังเป็นแท้ลูกนี่
จังกึม